สวัสดีนะคะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกชั่วโมงหนึ่งนะคะที่เรามาพบมาเจอกันเป็นสัปดาห์ที่ 9 แล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ วิชาภาษาไทยวันนี้เป็นการอ่านคำศัพท์นะคะ อ่านคำศัพท์นะในหน้า 93 ดูนะคะก็บอกว่าอ่านเพิ่มเติมความหมายอ่านเพิ่มเติมความหมายดูซิภาพแรก เขียนว่าอะไร เครื่องร่อน ภาพที่สองปฏิบัติธรรมนะคะนี่ภาพดูมีภาพมีตัวหนังสือคุณนิดเลื่อนให้นะคะ เครื่องร่อนและปฏิบัติธรรมนี่ภาพนี้นะคะเดี๋ยวดูต่อไปนะว่ามีคำว่าอะไรบ้างคำความหมายของคำศัพท์คำแรกนะลูกนะคำแรกดูสิอ่านว่าอะไรคะกลไก กลไก ภายในวงเล็บกลไก หมายถึงตัวจักรต่างๆคำที่สองคืนเดือนเพ็ญ คืนเดือนเพ็ญ หมายถึงคืนที่มีพระจันทร์เต็มดวง เดือนเพ็ญก็คือขึ้น15ค่ำนั่นเองนะคะ ดวงจันทร์สว่างเต็มดวงเลย ก็เรียกว่าคืนเดือนเพ็ญนะคะคำต่อไปเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ ภายในวงเล็บเครื่องยนต์เห็นไหมคำควบกล้ำนะลูกนะ เครื่องยนต์ หมายถึงเครื่องจักรที่ทำให้กำเนิดพลังงาน หรือทำให้วัตถุเคลื่อนที่ เครื่องยนต์ เช่นรถมีเครื่องยนต์ เห็นไหมพอทำงานแล้วรถก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้นะคะคำต่อไปคำต่อไปนะคะ เครื่องร่อน เครื่องร่อน หมายถึง อากาศยานชนิดหนึ่ง คล้ายเครื่องบิน แต่ไม่ใช้เครื่องยนต์ เคลื่อนที่ไปในอากาศ โดยอาศัยกระแสลม และความโน้มถ่วงของโลก มีหลายแบบ เครื่องร่อน ไม่ได้มีเครื่องยนต์นะลูกนะ ไม่ได้มีเครื่องยนต์นะคะ อาศัยลมเป็นแรงพาไปให้ร่อนไปนั่นเองนะคะ คำต่อไป ชมรม ชมรม หมายถึง ที่พักชั่วคราวของกลุ่มบุคคล ที่ประชุม ของกลุ่มบุคคล ที่มีจุดประสงค์ เพื่อประโยชน์บางประการร่วมกัน เช่น ชมรมอนุรักษ์และพัฒนาอากาศยานไทย นะคะ นี่คือความหมายของคำว่าชมรมนะคะ ต่อไปมาดูต่อไปค่ะ คำสุดท้ายในหน้านี้นะลูกนะ คำสุดท้ายในหน้า 93 นะคะ คำว่า ดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์ เห็นไหมภายมันวงเล็บ ดาวฤกษ์ ฤกษ์ตัวนี้ใช้ตัวรอรึเห็นไหมรอรึออกเสียงเป็นรอเรือนั่นเองนะคะ ดาวฤกษ์ ความหมายมาดูซิดาวฤกษ์คืออะไร หมายถึง ดาวที่มีลักษณะเป็นกลุ่มแก๊สทรงกลม สามารถแผ่รังสีออกได้รอบตัว เช่น ดาวเหนือ ดาวลูกไก่ ดาวจระเข้ และรวมไปถึงดวงอาทิตย์ของเราด้วยนะคะ นี่คือดาวฤกษ์ก็คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง มีกลุ่มแก๊สแผ่รังสีออกมานะคะ ต่อไป ไปหน้า 94 เลยค่ะ มาหน้า 94 นะคะ หน้า 94 เอาดู คำแรกอ่านว่า ตอปิโด ตอปิโด หมายถึง เครื่องกลจำพวกลูกระเบิด ที่ปล่อยให้แล่นไปในน้ำ เพื่อทำลายที่หมาย ในการศึก ตอร์ปิโดก็คือ ระเบิดตอร์ปิโดนั่นเองนะคะ แล้วปล่อยลงในน้ำนะ ตอร์ปิโดปล่อยในน้ำนะคะ ไปเป้าหมายในการทำลายในการศึกสงครามนั่นเองนะคะ ใช้ในการศึกสงคราม ระเบิดตอร์ปิโด คำต่อไป บรรยากาศ บรรยากาศ ภายในวงเล็บนี่บรรยากาศ บรรตัวนี้ใช้รอหันนะคะ หมายถึง ความรู้สึกหรือสิ่งที่อยู่รอบๆเช่น วันนี้ออกไปยืนหน้าบ้านและบรรยากาศดีจังเย็นสบาย สิ่งที่อยู่รอบๆเรานั่นเองนะคะคำต่อไปบรรลุ บรรลุ ภายในวงเล็บบรรลุเห็นไหมอ่านว่าบรรลุใช้เป็นตัวรอหันนะคะตัวเขียนรอหันแต่เวลาอ่านอย่างเงี้ยอ่านว่าบรรลุหมายถึง ถึงสำเร็จ สำเร็จนั่นเองเช่นวันนี้ทำงานบรรลุผลแล้วนะคะ คำต่อไป บรรลือลั่น บรรลือลั่นหมายถึง ทำให้เกิดเสียงดังก้อง เสียงดังก้องสนั่นบรรลือลั่นไปเลยคำต่อไป ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรม ภายในวงเล็บเห็นไหมคะคำอ่านนะปฏิบัติธรรมธรรมตัวนี้ใช้โรหันเหมือนกัน หมายถึง ประพฤติตามธรรม เจริญภาวนาเป็นคนดีนั่นเองนะคะไม่เบียดเบียนคนอื่นเห็นไหมไม่ให้ร้ายคนอื่นปฏิบัติธรรมนะคะ คำต่อไปนะคะคำว่า ปัญญา ปัญญา หมายถึง ความรอบรู้ ความฉลาดเกิดจากการเรียนและคิด เห็นไหมคนเราต้องมีปัญญามีปัญญามันเป็นความรู้ที่เกิดจากการเรียนนะลูกนะหนูต้องเรียนหนังสือเห็นไหมเรียนแล้วต้องส่งการบ้านคุณครูหนูก็จะเปิดปัญญานะคะ ต่อไปมาดูคำต่อไปกันนะคะเดี๋ยวคุณครูนิดเลื่อนก่อนนะ สองคำสุดท้ายนะลูกนะสองคำสุดท้ายนะคะคำว่า สกี สกีเห็นไหมออกเสียงเป็นประวิสัญชนีแต่ไม่มีรูปสระอะนะคะ ออกเสียงนะไม่ประไม่ประก็คือไม่มีรูปสระอะแต่ออกเสียงอะนะคะแต่ไม่มีรูป หมายถึงกีฬาอย่างหนึ่งใช้แผ่นไม้แคบๆสองแผ่น สำหรับ สวมเท้าของผู้เล่น สกีก็เล่นที่ไหนคะสกีก็เล่นกับน้ำแข็งต้องมีหิมะ นะคะถึงเล่นสกีได้แต่บางครั้งเขาก็เล่นในน้ำนะสกีน้ำเล่นกับน้ำได้เป็นโต้คลื่นโต้คลื่นมันเวฟนะ สกีน้ำแต่ส่วนใหญ่สกีคำว่าสกีเราต้องไปเล่นในประเทศที่อากาศหนาวมีหิมะตกนะคะ คำต่อไปคำสุดท้าย ของความหมายของคำในบทนี้นะคะก็คือคำว่า อากาศยาน อากาศยานนะคะ มีสะด้วยนะ อากาศยาน เห็นไหมในวงเล็บก็เขียน ความหมาย หมายถึงเครื่องนำไปทางอากาศ เห็นไหมหรือมีคอมมาด้วย ยานที่แล่นในอากาศ เช่นเครื่องบิน พวกเครื่องบิน พวกจรวดอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอากาศยานนั่นเองนะคะ นี่คือคำที่เราต้องอ่านทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหน้า 93 และหน้า 94 หนูอ่านตามคุณครูก่อนนะ อ่านตามคุณครู พออ่านได้ปั๊บแล้วหนูค่อยอ่านเองนะคะ อย่าอ่านผิดๆมาอีกนะลูกนะ เห็นไหม เพราะหัวข้อไม่งั้นหนูจะไม่เกิดปัญญา เห็นไหมเขาบอกปัญญา คือความรอบรู้ ความฉลาดเกิดจากการเรียนและการคิด ว่าหนูต้องเรียนก่อน พอเรียนแล้วหนูก็รู้ รู้ก็เกิดปัญญานะคะ ถ้าหนูไม่อ่านไม่เรียนก่อน หนูทำหนูก็ทำไม่ได้ เพราะหนูยังเด็กนะลูกนะ หนูยังเด็กนะคะ หนูต้องเรียนก่อนนะคะ ห้ามเดานะลูกนะ ต่อไปเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เตรียม ภาษาเตรียมทักษะภาษา เตรียมดินสอยางลบไม้บรรทัด เหลาให้ปลายแหลมสวยๆเตรียมพร้อมเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูนิดจะรอ แบบฝึกหัดของเราจะอยู่ในเล่มนี้นะคะ เตรียมเลยนะคะ ทักษะภาษาเตรียมขึ้นมาให้พร้อมเลย ดินสอเหลาให้เตรียมพร้อมเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดนิดเดียวเองไม่มาก เพราะคุณครูต้องการให้หนูใช้เวลา หลังจากหนูทำการบ้านเสร็จส่งการบ้านเสร็จหนูต้องอ่านหนังสือนะคะ อ่านและก็ส่งคลิปให้คุณครูด้วย เราจะไปทำแบบฝึกกันในหน้า 66 นะลูก 66 ข้อ 2 ข้อเดียวไม่ยากเลยนะคะ เอาจากความหมายของคำที่เราอ่านไปตะกี้เลยนะคะ นี่ไง นี่ไงแบบฝึกหัดที่หนูต้องทำนะคะ ในข้อ 2 นะ เขาว่ายังไงคะ เขาบอกว่าข้อ 2 ข้อ 2 บอกความหมาย อธิบายและฝึกใช้คำ บอกความหมาย อธิบายและฝึกใช้คำนะคะ ข้อ 1 เติมพยัญชนะที่หายไป นะคะ หนูต้องอ่านคำชี้แจงดีๆนะลูกนะ ไม่งั้นหนูจะทำไม่ถูก ถ้าหนูไม่อ่านคำชี้แจง คำชี้แจงก็บอกว่าเติมพยัญชนะที่หายไป หนูมาดูตัวอย่างคำนี้สิ นี่เขามีเป็นช่องสี่เหลี่ยมไว้ให้เลยนะคะ ช่องสี่เหลี่ยมช่องแรกใส่สอเสือ ช่องตรงนี้ ช่องที่2ไม่มีเลย นี่คือพยัญชนะที่หายไป นะคะ พยัญชนะที่เติมช่องหนึ่งเติมได้ตัวเดียวเท่านั้น นะคะ ข้างบนก็มีไว้แล้วสระก็ใส่ไว้ให้สระอี สอเสือหายไปตัวนี้ใส่สระอี หนูคิดว่า คำนี้เมื่อเติมแล้วต้องอ่านว่าอะไรคะ เติมแล้วก็จะอ่านว่าสกีนั่นเองนะคะสกีเพราะตัวอะไรหายไปคะ กอไก่นั่นเองหายไป นะคะคำต่อไปอีกอันนี้หายไปพยัญชนะหายไปค่อยเติมเห็นไหมพยัญชนะเท่านั้นนะลูกนะสระวรรณยุกต์ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลยพยัญชนะอย่างเดียว ตรงนี้พยัญชนะตัวนี้หายไป ตรงนี้เติมไว้เป็นงองู ตรงนี้หายไปอีก ตรงนี้เติมไว้แล้วรอเรือข้างบนเป็นไม้หันอากาศ เอ๊ะคำนี้จะอ่านว่าอะไรนะเติมไปแล้วอ่านว่าอะไรนะ นะคะ หนูลองไปดูซิมีภาพด้วย มีภาพด้วย ภาพอะไรเอ่ยภาพอะไรคะ มังกรเห็นไหมในภาพในสกีเห็นภาพในมังกรเพราะมังกรตรงนี้อะไรหายไปคะมอม้า เห็นไหมมอมออะงอมังกรตรงนี้เติมตัวอะไรคะ กอไก่นั่นเอง คำนี้เป็นทั้งหมดเลยมีมีดมีดาบมีปืนรวมไปแล้วมันหมายถึงอะไรคะหมายถึงอาวุธ ใช่ไหมคะอาวุธเอ๊ะเติมอะไรนะจะอ่านว่าอาวุธตัวที่หายไปเติมเองนะคะ ข้อต่อไปเติมเองหมดเลยจนถึงหน้า67นะคะจนถึงหน้า67เลยนะลูกนะ หน้า66เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูนิดจะเลื่อนให้ดูนะคะหน้า66มีตรงไหนบ้างนะนี่ข้างล่างข้างล่างหนูก็เติมเองตรงนี้ก็เติมเองนะคะอะไรหายไปภาพอย่างนี้ภาพอย่างนี้อะไรหายไป แล้วก็มาหน้า67คุณครูนิดให้ดูนะนี่หน้า67เห็นไหม มีภาพด้วยแบบนี้ อย่างนี้ หายไปอะไรนะหายไปภาพต่อไปอีกภาพต่อไปอีกเรียบร้อยนะคะตามนี้นะคะ นะ แค่ตรงนี้นะคะข้างล่างยังไม่ต้องนะข้อ2ยังไม่ต้องเราทำเฉพาะ ข้อ1ข้อ2ใหญ่และข้อ1เล็กข้างบนแค่นี้ขึ้นไปข้างบน หน้า66และหน้า67ไม่ยากเลยนะคะ ขอให้หนูอ่านดีๆเขียนให้ถูกช่องหนึ่งเติมได้แค่พยัญชนะตัวเดียวอย่าลืมเขียนชัดๆตัวบรรจงสวยๆให้น่าอ่านนะคะถ้าคุณครูนิดเปิดอ่านคุณครูนิดอ่านไม่ออกคุณครูนิดก็จะวงกลมด้วยปากกาสีแดง หนูก็จะไม่ได้ดาว นะคะ เมื่ออ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วส่งคุณครูพอส่งเสร็จแล้วหนูไปอ่านทีนี้อ่านให้ครูฟังนะคะจากที่คุณครูอ่านให้ฟังนะ วันนี้คุณครูขอพบปะเราแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย